ผมท้าเลย ถ้าใครบอกว่าผมได้กล้วย ขอให้มีอันเป็นไป แต่ถ้าผมได้กล้วย ให้ผมมีอันเป็นไปเลย นี่คือความท้าทายจากคนชื่อศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุคนนี้ แล้วก็มีบางคนก็ไปพูดถึงเรื่องกล้วย ไปบอกว่าศรัณย์วุฒิเนี่ยจะได้กล้วย ถามมวลชนสิครับ ถ้าคนได้กล้วยเนี่ยมันจะกล้าออกมาต่อ ถ้าคนกินกล้วยเนี่ยมันต้องเงียบใช่ไหมครับ โดยสามัญสำนึกเนี่ย โดยปกติแล้วคนกินกล้วยเนี่ย จะกล้าออกมาต่อสู้อย่างนี้หรือ นี่คือสิ่งที่ผมไม่อยากจะตอบ แต่ให้พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศรวมทั้งสื่อมวลชน ช่วยพิจารณาด้วยตนเอง ว่าคนอย่างศรัณย์วุฒิเนี่ยจะมีกล้วยด้วยเหรอ คุณอย่ามาใส่ร้ายเรื่องกล้วยเลย ผมไปไกลกว่านั้นเยอะมาก และผมไม่ได้คิดและสนใจเรื่องกล้วยเลยนะ แล้วคุณก็ไปถามแต่ละคนนะว่ามีใครเอากล้วยมาให้ศรัณย์วุฒิ ผมบอกตรงๆเลยนะครับ ผมยังไม่เคยได้กล้วยจากใครเลย ผมท้าเลยนะ แล้วถ้าใครบอกว่าผมได้กล้วย ขอให้มีอันเป็นไป แต่ถ้าผมได้กล้วย ให้ผมมีอันเป็นไปเลย นี่คือความท้าทายจากคนชื่อศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุคนนี้ อีกเรื่องหนึ่งก็มากล่าวหาว่าผมเป็นงูเห่าจะย้ายพรรค พี่น้องสื่อมวลชนครับ ประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ผมขอประกาศกล้องตรงนี้เลย ผมยังไม่มีนโยบายและไม่เคยคิดเลยว่าจะย้ายไปอยู่ที่ไหน และวันนี้ก็ยังหาพรรคอยู่ไม่ได้ ถ้าเขาขับผมออกจากพรรคหรือเมื่อไหร่ ผมก็จะมาถามพี่น้องประชาชน แม้กระทั่งสื่อมวลชนก็มีสิทธิ์ที่จะออกความเห็นแนะนำผมได้ ผมต้องให้เกียรติพี่น้องคนอุตรดิตถ์ที่เลือกผมมา ให้เกียรติพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ที่เป็นแฟนคลับผม และได้ชื่นชอบในผลงานของศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุคนนี้ อยากจะให้เขาช่วยตัดสินใจว่าอนาคตทางการเมืองของศรัณย์วุฒิคนนี้จะไปอย่างไร จริงๆผมไปถามคนในพื้นที่ บอกว่า ถ้าผมต้องตัดสินใจทางการเมืองสองทางเลือก เมื่อพรรคขับผมออก ทางเลือกที่หนึ่งก็คือผมจะลาออกจากทุกตำแหน่งและไม่ยุ่งเกี่ยวทางการเมืองเลย ไม่เข้ามาสู่ในเวทีการเมืองเลย คนชื่อศรัณย์วุฒิก็จะหายไปจากการเมืองของประเทศไทย ทางเลือกที่สอง ผมจะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับพี่น้องประชาชน เพื่อให้ประชาธิปไตยเบ่งบาน เพื่อเอาชนะเผด็จ และเอาชนะสิ่งที่ไม่ดีทั้งสิ้นทั้งปวงในแผ่นดินนี้ ปรากฏว่าพี่น้องประชาชนคนอุตรดิตถ์พูดเป็นเสียงเดียวเลยว่าต้องการให้ศรัณย์วุฒิสู้ต่อ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะประกาศกล้องให้กับพี่น้องสื่อมวลชน แล้วก็คนไทยทั้งแผ่นดิน ได้รับทราบว่าคนอุตรดิตถ์ได้สะท้อนให้ผมอย่างไร มีหนำซ้ำยังประกาศพร้อมจะเดินเคียงบ่าเคียงไหล่กับคนชื่อศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุคนนี้ ก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องคนอุตรดิตถ์ทุกคนเลยนะที่ยังให้กำลังใจ และผมยืนยันเลยนะครับด้วยอุดมการณ์ของศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุคนนี้ ประกาศกร้าวว่าเป็นสสปวงชนชาวไทย ไม่ใช่สสที่พรรคหนึ่งพรรคใดจะจูงจมูกซ้ายหันขวาหันมันไม่ใช่ศรัณย์วุฒิ ขอประกาศตรงนี้เลย และจะทำสิ่งที่ดีๆให้กับประเทศชาติเท่านั้น นี่คือยุทธศาสตร์ของการต่อสู้ ครับผมก็คิดว่าได้กล่าวมาพอสมควร อยากให้เพื่อนสื่อมวลชนเนี่ยได้มีประเด็นซักถามผมจะตอบทุกประเด็นเลย แล้วก็ในประเด็นที่อยู่ในแถลงการนั้นเนี่ยจะละเอียดมากจะมีการแฉ ในเรื่องต่างๆที่สื่อมวลชนไม่เคยรู้มาก่อนว่าเรื่องอย่างนี้ก็เกิดขึ้นในประเทศไทยด้วยเดี๋ยวผมจะแจกสื่อมวลชนทุกท่านเลยครับเชิญครับ ก็ในแถลงการก็จะมีบอกถึงเรื่องของการที่ไป วิ่งเต้นผสมพันธุ์ นะฮะกับฝ่ายเผด็จการด้วย นะก็นี่เป็นประเด็นหนึ่งที่อยู่ในแถลงการ แล้วในแถลงการก็ยังมีบอกด้วยว่าผมเนี่ย เคยถูกพรรคเพื่อไทยโดยผู้มีอำนาจบางคนในพรรค กลั่นแกล้ง ทำให้ผมเนี่ยเกือบจะไม่ได้ลงสมัครเลือกตั้งในสมัยปี 2557 ให้ผมไป รออยู่ที่พรรค แล้วก็ไปฟังผู้มีอำนาจบางคนพล่ามเป็นชั่วโมงชั่วโมง ผมอุตส่าห์อดทนเพื่อที่อยากจะได้มีโอกาสลงสมัครในนามพรรคเพื่อไทย สุดท้ายเขาพล่ามว่าจนเขาหนำใจแล้ว เขาก็ไม่เซ็นให้ผมไปสมัคร ดึงจนเหลือชั่วโมงสุดท้ายเลย ผมเกิดไม่ได้สมัคร เดชะบุญท่านนายกบรรหารศิลปอาชา พอท่านทราบข่าวว่าศรัณย์วุฒิเนี่ยยังไม่มีที่ลง พรรคชาติไทยก็มาโอบอุ้มผม มาให้ผมลงสมัครในนามพรรคชาติไทย สุดท้ายผมก็ชนะเลือกตั้ง โดยในนามพรรคชาติไทยชนะพรรคเพื่อไทยได้ในจังหวัดอุตรดิตถ์ นี่คือสิ่งที่สื่อมวลชนอาจจะยังจำไม่ได้หรือว่า ยังไม่รู้ในข้อเท็จจริงว่าเกิดจากอะไร และนี่คือที่มาที่เจ็บปวดมากสำหรับคนชื่อศรัณย์วุฒิ ประเด็นที่เขาไม่ใส่ชื่อให้ผมเนี่ยในการลงสมัครข่าวนั้นเขาหาว่าผมเนี่ยกล้าอภิปราย นะ เปิดโปง แล้วก็ ทำให้พรรคเนี่ยอับอายหรือรัฐบาลในชุดนั้นนะอับอาย ผมบอกว่าวันนี้ผู้สูงอายุและผู้พิการ เขาเดือดร้อนมาก เขาลำบากยากจน บางคนพิการแบบตัวเองเนี่ยเคลื่อนไหวไม่ได้แล้ว แล้วญาติพี่น้องที่ดูแลอยู่ก็มองเป็นภาระ ทำไมเล่ารัฐบาลเราก็มีเงินในช่วงนั้นน่ะ ปรับเบี้ยยังชีพให้ผู้พิการหน่อยได้ไหม อย่างน้อยได้เดือนละสัก 2,000 บาทก็ยังดี ผมอยากจะให้ได้อย่างต่ำ 3,000 คนสูงอายุในชนบทก็เช่นกันที่ลำบากยากจน อยากให้ทางพรรคเนี่ยมีนโยบายปรับตรงนี้ ผู้ใหญ่ในพรรคบอกว่ายังไงรู้ไหมครับไม่มีเงิน ไม่มีเงินสสทำไม่ได้ ผมหมั่นไส้มากผมก็เลยไปหาข้อมูลไปขุดคุยเลยว่าเงินอยู่ที่ไหนบ้าง สุดท้ายก็พบเลยว่ามีเงินเยอะแยะไปหมดเลย และผมก็เอาออกมาแฉในสภากลางสภาเลยทั้งที่พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล นั่นคือความไม่พอใจของผู้บริหาร เนี่ยในแถลงการมีนะครับเห็นไหมครับสื่อมวลชนไม่เคยรู้เลย เป็นไปได้ยังไงผมต่อสู้เพื่อผู้พิการและผู้สูงอายุ ให้ได้เบี้ยยังชีพ แทนที่พรรคจะรีบเอาไปทำนะวันนี้พรรคพลังประชารัฐไม่ได้เกิดเลยถ้าเพื่อไทยทำสิ่งนี้ แต่เพื่อไทยไม่ทำ มีหนำซ้ำเนี่ยยังไม่ยอมให้ผมลงสมัครในนามพรรคเพื่อไทยหาว่าผมดื้อ ครับ ผมบอกแล้วไงว่าพรรคเพื่อไทยจะไล่ผมหรือจะขับผมเนี่ยก็สุดแล้วแต่พรรค แต่ผมบอกว่าพรรคไหนก็ตามถ้ามันไร้สิ้นอุดมการณ์เนี่ย ผมอยู่ด้วยไม่ได้แน่นอน นะครับส่วนท่านจะบอกว่าจะไปหรือจะไม่ไปอันนี้ต้องแล้วแต่ทางพรรคก่อน นะครับ
แล้วที่พี่บอกว่าทางพี่ศรัณย์วุฒิเนี่ยจะไปพรรคพลังประชารัฐเนี่ยครับข้อเท็จจริงคือยังไงครับ
ผมว่ารอให้น้ำท่วมหลังเป็ดดีไหม คนชื่อศรัณย์วุฒิเนี่ยจะไปอยู่กับฝ่ายเผด็จการได้ยังไง แค่คิด ก็ตลกมากแล้ว ต่อสู้สักขนาดนี้ ถ้าผมเดินไปเนี่ยผมจะตอบพี่น้องประชาชนว่ายังไงทำไมผมไปอยู่กับเผด็จการ มันก็เข้าทาง I.O. เขาเลยสิ I.O. พยายามโจมตีว่าผมเนี่ยถูกซื้อตัวถูกอะไรสารพัดมันไม่เป็นธรรมเลยและเตือน I.O. นะ บาปบุญมีจริงนะ ท่านอย่าทำเลย นะขอให้พูดแต่ความจริง เราทำการเมืองแบบสร้างสรรค์อย่าไปโจมตีกันเลย นี่คือสิ่งที่ศรัณย์วุฒิวอนผ่านสื่อมวลชนทุกท่าน ครับ
ที่คุณศรัณย์วุฒิบอกเมื่อสักครู่ครับว่านักรบห้องแอร์หมายถึงใครมีตัวหรือเปล่า
ไม่ใช่นักรบห้องแอร์หรอกเขาเรียกปีศาจในห้องแอร์ ในแถลงการผมเขียนว่าปีศาจนะครับไม่ใช่นักรบนะ ปีศาจในห้องแอร์เลย พวกนี้นะฮะ big mouth พูดมาก ประชุมแต่ไม่มี action เลย นะก็ถึงบอกนะฮะผมไม่ได้ดูถูกดูแคลนนะแต่ยุทธศาสตร์เนี่ยเดินไม่เป็นเลยทางการเมือง นะผมจะสอนให้เลยนะครับยุทธศาสตร์วันนี้เผด็จการเนี่ยคุณต้องตีประยุทธ์ คุณไม่ใช่ไปตีพรรคร่วมรัฐบาล คุณเอาเข้ามาอภิปรายได้ยังไงแค่คิดแค่นี้คุณก็โง่เต็มทนแล้วฝากทีมไอ้ปีศาจนะในห้องแอร์ด้วยของพรรคเพื่อไทย
แต่พรรคการเมืองที่คิดว่าจะไปสังกัดตัวเองเนี่ยคือจะต้องเป็นพรรคการเมืองที่มีสสในสภาอยู่ พรรคฝ่ายค้านที่มีสสในสภาอยู่แล้ว หรือว่าเป็นพรรคฝ่ายค้านที่ตั้งขึ้นใหม่ครับ
ยังตอบไม่ได้ครับเพราะผมบอกแล้วว่าถ้าผมจะไปอยู่ที่ไหน ผมต้องให้เกียรติพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะคนอุตรดิตถ์และก็แฟนคลับผมทั้งประเทศ ว่าอยากให้ผมตัดสินใจทางการเมืองอย่างไร นะครับเดี๋ยวผมจะมีวิธีสื่อสารครับ นะถ้าเสียงส่วนใหญ่แล้วก็มีความเห็นตรงกัน ว่าอยากให้ผมไปทางใดผมจะเอาพี่น้องประชาชนนะเป็นที่ตั้ง แล้วก็จะยืนเคียงบ่าเคียงไหล่ต่อสู้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดินต่อไปครับ